Doitsu Ochiba ครับ Yamaju koi farm ปลาที่มีพัฒนาการดีต่อเนื่องนะฮะ เพื่อนๆขอให้ทำคลิปอัปเดตให้ดูหน่อยนะฮะ ตัวนี้ผมทำคลิปไปหนึ่งรอบแล้วนะฮะ เมื่อประมาณร่วมๆเดือนที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยขนาดของน้องอยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า เซนนะฮะ วันนี้นะปัจจุบันนี้ ห้าสิบแปด เซน มีอัตราการโตที่ดีต่อเนื่องนะฮะ โตเรื่อยๆ ซึ่งบ่อนี้เป็นอีกบ่อที่เราให้น้องกินข้าวเพียงแค่เช้าและเย็นนะฮะ สองมื้อเท่านั้นนะฮะ volume ของน้องก็เริ่มหนาขึ้นนะฮะ ก็คือมีความ smooth มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของโครงสร้าง คือโตตามตามวัยเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ดีมาก คือเขาจะมีสุขภาพที่ดีนะฮะ เราไม่ได้อัดไม่ได้เร่งแต่อย่างใดเลี้ยงปกตินะฮะ แล้วก็ให้ข้าวเนี่ยน้อยด้วยซ้ำนะฮะ สองมื้อเองเช้ากับเย็น แล้วคุณภาพในส่วนอื่นเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะฮะ เอาโทนที่เป็น สีของช็อกโกแลตก่อนนะฮะ ลวดลายเนี่ยดูนะฮะ ซิกแซกสลับกันตลอดทั้งลำตัวนะฮะ ลงตัว balance มากนะครับ เรื่องของลวดลาย <coughs> แล้วก็ความมีเสน่ห์ของลวดลายอีกหนึ่งตำแหน่งคือ เพื่อนๆดูบริเวณ ข้อหางตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โล่ง แล้วเขามีช็อกโกแลตมาแปะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะหนึ่งชิ้นเล็ก ลงตัวมากฮะ จริงๆมันจะโล่งกว่านี้ถ้าถ้าไม่มีตำแหน่งตรงนี้นะฮะ มันก็จะขาดเสน่ห์ไป ตรงนี้ก็มีมาวางตรงนี้หนึ่งตำแหน่งครับ เหมือนเจตนาวาดรูปมาเลยนะฮะตัวนี้ โทนของความเป็นช็อกโกแลตในสม่ำเสมอกันตลอดนะฮะ ลายเลื้อยสลับซิกแซกไปตลอดทั้งลำตัวถึงข้อหางเนี่ย โทนสีแบบสม่ำเสมอเป็นสีเดียวกันเลยนะฮะ แล้วบนพื้นที่สลับกับความเป็นช็อกโกแลตเนี่ยคือความเป็นสีดำเนี่ย ต้องบอกว่ามีความ นอกจากเสถียรแล้วก็มีความเป็นภาพบวกมากขึ้นนะฮะก็คือดำเนี่ย เห็นไหมฮะดำนี่ชัดขึ้นชัดขึ้น ผมว่าชัดกว่างานประกวดครั้งก่อนนู้นอีกนะฮะดำเห็นไหมฮะ ในขณะที่เลี้ยงในน้ำปัจจุบันนะฮะไม่ได้เลี้ยงในน้ำเย็น ซึ่งไม่ได้ติด chiller นะบ่อเนี้ย เลี้ยงอยู่ในน้ำอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะฮะอุณหภูมิธรรมชาติเลยนะครับ body ก็ขยับขึ้นนะฮะคุณภาพของดำก็ดีขึ้นด้วยนะฮะ เป็นปลาที่น่าเลี้ยงครับ เลี้ยงระยะยาวก็ดีหรือจะให้เราดูแลส่งโรงงานประกวดให้ก็ดีนะฮะ ตอนนี้ ห้าสิบแปด เซนแล้วนะครับ Doitsu Ochiba Yamaju koi farm ครับ